สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนมื้อนี้จินพามากินผัดเห็ด เดี๋ยวจินใส่เบิ่งนะ ผัดเห็ดอีหยังผัดเห็ดนางรมอีหยังนี่แหละจ้า ผัดเห็ดนางรมใหญ่จินซื้อมาจากแมคโครเนาะค่ะเนี่ย มันดอกใหญ่ๆจินก็ตัดตัดตัดแต่ว่ามันก็สิเบิ่งบ่น่ากินเท่าใดนะ นี่แหละกับข้าวเช้าจินจ้ามากินนำกันเด้อจ้า เห็นบ่จ้า มาจ้ามากินเห็ดกรุบๆเลย แซ่บนะพี่น้อง เห็ดนางรมใหญ่ รู้สึกว่า กรุบๆเลย กินข้าวแบบผู้ดีก็มาเนี่ยพี่น้อง <laughs> มาจะมา จินไปตักให้มันเต็มถ้วยเลยพี่น้องนี่โอ้ยแซ่บๆเลย จินมากินเห็ดเด้อพี่น้อง คือฝนที่ตกเลยมื้อเช้านี่ฝนก็ตกเลยพี่น้อง มันสิดอกใหญ่ๆเลยจินก็เอามาหั่นหั่นหั่น ครึ่งหั่นครึ่งนะพี่น้องมันก็สิ ใหญ่ไป กินแล้วมันก็จะกรุบๆเลย เอาไปย่างแล้วจ้ะ กินว่าต้อง กินหมูกระทะแบบเนี้ย มื้อนี้กินข้าวแบบผู้ดีหน่อย <laughs> จินก็จะผัดเห็ด อากาศอึมครึมอึมครึม คือฝนจะตก กรุบกรุบอร่อยมากเห็ดนางรมใหญ่ เห็ดนางรมใหญ่ <laughs> ใหญ่ๆเลย มันกรุบกรุบหวาน แซ่บอีหลีพี่น้องเอาไปย่าง แกงเห็ดเผาะ จินก็อยากกิน เดี๋ยวจินจะไปซื้อมาแกง สีมันอาจสิบ่น่ากินนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็แซ่บแซ่บเลยจินป่ะใส่น้ำมันหอยด้วยโอ้ยเจียวกระเทียมผัดเห็ด แซ่บพี่น้องลองผัดเบิ่งเด้อ เห็ดก็กรุบกรุบ หวานหวาน หอมกระเทียมเจียว แซ่บพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า คลิปผัดเห็ดนางรมใหญ่ๆเลยจ้ะ จินเอามาตัดออกเนาะ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จินได้เด้อค่ะเด้อช่องจินพาแซบมีในเพจแล้วก็ใน YouTube เนาะได้ก็เดี๋ยวจินจะอัปโหลดคลิปวิดีโอลงเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะได้ก็ไปละจ้าขอบคุณค่ะ